สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับ Anews Time วันจันทร์ที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ คลิปนี้แอดมินพาท่านผู้ชมมาติดตามข่าวสารจากภาครัฐนะครับ ให้จับตาที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันอังคารที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือวันพรุ่งนี้ จับตาไปด้วยกันครับ แอดมินขออนุญาตไม่ฟันธงแล้วกัน เพราะเดี๋ยวจะมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นมาอีก เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะนำมาพูดนี้ท่านผู้ชมก็สามารถติดตามข่าวสารได้จากทางภาครัฐเองนะครับ โดยตรงนะครับ โดยที่ไม่ต้องมาเชื่อในสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดก็ได้นะครับ อ่ะ อันดับแรกนะครับ สิ่งที่หลายคนรอคอยก็คงจะ เอ่อ เป็นตัวตัดสินในวันพรุ่งนี้นะครับ ว่าวันที่ แปด กรกฎาคมจะมีการแจกเงินเยียวยา ห้าพัน บาทหรือไม่นะครับ ซึ่งผมก็ฟันธงไปแล้ว แต่ก็ยังมีแค่บางส่วนเล็กน้อยนะครับ ที่ยังดู ไม่คุยกันด้วยเหตุและผลนะครับ แล้วก็ยังคัดค้านหัวพิงฝาอ้างแหล่งข่าว ที่ไม่สามารถตอบสังคมได้นะครับ ไม่สามารถตอบสังคมได้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทุกคนมีสิทธิ์คิด ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงออก ผมก็เคารพทุกท่านนะครับ เพียงแต่ว่าขอให้เอาหลักฐานมาคุยกัน ไม่ใช่พูดกันลอยๆนะ ส่วนประเด็นที่ผมมองนะครับ โดยถือโอกาสนี้แจ้งมาเลยว่ามันเป็นบทวิเคราะห์ ของทางแอดมิน Anews Time เองนะครับ ว่าพรุ่งนี้ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีน่าจะมีการพิจารณาในเรื่องอะไรบ้างนะครับ เรื่องแรกที่ผมคิดว่าน่าจะมีถูกชงเข้าแน่ๆนะครับ โดยหน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือกระทรวงการคลัง นะครับ เกี่ยวกับการขยายระยะเวลาการใช้สิทธิ์ของโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ แล้วก็เพิ่มวงเงินการใช้สิทธิ์ต่อวันนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ กระทรวงการคลังเคยออกมาเปิดเผยในช่วงปลายเดือนมิถุนายน ว่าเตรียมการที่จะปรับเพื่อให้มันจูงใจ สำหรับคนที่ เอ่อจะมาลงทะเบียน เพราะว่าโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ตอนนี้เหมือนจะลงทะเบียนไปประมาณ สี่แสน กว่าๆ ยังไม่เต็ม ห้าแสน คนดีด้วยซ้ำนะครับ ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิด ก็ จากเดิมเนี่ยนะครับ สิทธิ์การใช้ต่อวันก็คือ ห้าพัน บาทใช่ไหมครับ ใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยสูงสุด โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้จะใช้ได้ไม่เกิน ห้าพัน บาท ถ้าเกิน ห้าพัน ก็ใช้ได้แต่เขาจะไม่เอามาคิด e-voucher หรือบัตรกำนัลอิเล็กทรอนิกส์ให้ ทีนี้ ที่จะขยายใหม่ ก็จะเพิ่มจาก ห้าพัน เป็น หนึ่งหมื่น บาทต่อวันนะครับ สูงสุด หนึ่งหมื่น บาทต่อวัน แต่ระยะเวลา การใช้สิทธิ์นะครับ จากเดิมเนี่ย การใช้สิทธิ์ ห้าพัน บาทต่อวันต่อคน จะใช้ได้ถึง สามสิบ กันยายน หกสี่ นะครับ แต่ถ้าพรุ่งนี้ที่ประชุมครม.กระทรวงการคลังเสนอเข้าไปจริงๆตามที่ ได้เปิดเผยออกมาก่อนหน้านั้น ก็จะกลายเป็น การใช้สิทธิ์ ต่อวันต่อคน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะครับมันจะเริ่มเอาในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม นะครับแล้วก็จะลากยาวไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หกสี่ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็จะแยกเป็นสองตอนสำหรับโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้อันนี้กระทรวงการคลังเพิ่งมาปรับนะครับเขาก็เลยจะต้องเอาเอาประเด็นเดิมก่อน ประเด็นเดิมเงื่อนไขเดิมก็คือใช้สิทธิ์ได้สูงสุด ห้าพัน บาทต่อคนต่อวัน เพื่อรับ e-voucher นะครับ ในเรทราคาที่ สี่หมื่น บาทแรกคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่หมื่นหนึ่ง บาทถึง หกหมื่น คูณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เพราะนั้นตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาไปจนถึงวันที่สิบสี่กรกฎาคม นะครับถ้าใครใช้สิทธิ์ภายใต้โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ ท่านก็จะใช้ได้แค่ ห้าพัน บาทต่อวันต่อคนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้มารอดูว่ามติครม.จะมีการขยายกรอบระยะเวลาการใช้สิทธิ์แล้วก็เพิ่มวงเงินต่อวันต่อคนเป็น หนึ่งหมื่น บาท อย่างเป็นทางการหรือไม่ถ้ามีก็เดี๋ยวแอดมินจะมาสรุปให้ทราบต่อไปนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่คาดว่าน่าจะมีการพิจารณากันด้วยนะครับก็คือมาตรการเยียวยา ผู้ประกอบการและก็ลูกจ้างนะครับในเขตกรุงเทพมหานครแล้วก็จังหวัดปริมณฑลรวมทั้งสิ้นในหกจังหวัดซึ่งมติครม.ก่อนหน้านั้นก็เห็นชอบอนุมัติในหลักการมาแล้วแต่ว่าพรุ่งนี้อาจจะมีเรื่องของรายละเอียดบางกลุ่มบางอย่างนะครับออกมาเพิ่มเติมก็เดี๋ยวก็รอจับตาไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับมติครม.พรุ่งนี้ ถ้า มันจะมีการแจกเงินเหมือนที่บางท่านกล่าวอ้างหรือว่าบางท่านมั่นอกมั่นใจเสียเหลือเกินว่าจะมีการแจกจริงๆนะครับพรุ่งนี้มันก็จะมีการอนุมัติแต่ถ้าพรุ่งนี้ไม่มี ไม่ต้องรอวันที่แปดแล้วครับนะเพราะว่าที่ประชุมครม.เพื่อพิจารณามาตรการต่างๆเนี่ยเขาประชุมกันอย่างมากก็สัปดาห์ละวัน รัฐบาลไม่ได้ขยันขนาดนั้นเพราะว่ามันมี อืมจะบอกว่าไม่ขยันก็ไม่ใช่เดี๋ยวโดนฟ้องอีกเขามีเรื่องอื่นที่จะต้องพิจารณากันเยอะแยะนะครับไม่ได้มาพิจารณาเฉพาะเรื่องมาตรการเยียวยาอย่างเดียวเพราะฉะนั้นถ้าพรุ่งนี้ไม่มี มติครม.ไม่มีที่ประชุมไม่ไม่มีมติ นะครับออกมาว่าจะมีการเยียวยา ห้าพัน บาท จะกี่เดือนก็ตามแหละเอาเป็นว่าพูดถึงเงินการเยียวยาที่ตัวเป็นตัวเงินสด ห้าพัน บาทเนี่ยซึ่งผมก็ ชี้แจงไปแล้วแต่หลายท่านก็ไม่ฟังก็ไม่เป็นไรนะครับก็รอติดตามไปด้วยกันพรุ่งนี้ ท่านใดสะดวกก็มาติดตามช่องผมนะครับเดี๋ยวผมจะ สรุปมติครม.ให้แต่ถ้าใครไม่สะดวกหรือว่ายังไม่เชื่อมั่นผมให้ท่านไปติดตามช่องทางของภาครัฐได้เลยนะครับคลิปเมื่อช่วงเที่ยงผมลงให้แล้วมีอะไรบ้าง Facebook เพจไทยคู่ฟ้าครับไปกดติดตามได้เลยนะทาง Facebook เดี๋ยวจะมีถ่ายทอดสดแถลงข่าวทั้งนายกทั้งทีมโฆษกรัฐบาล หรือทางช่อง YouTube ก็มีครับไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลก็ไปกดติดตามได้เลยครับ นะนายกจะแถลงก่อนแล้วประมาณสักบ่ายสองโมงครึ่ง ทีมโฆษกก็จะแถลงตาม นะครับในส่วนของรายละเอียดก็เดี๋ยวจะได้รู้กันนะครับถ้าพรุ่งนี้ผมสะดวก ก็เดี๋ยวอาจจะยืมเครื่องของคุณภรรยามาเปิดให้ท่านผู้ชมฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับจะได้รู้ว่า ไอ้ที่นายกแถลงหรือว่าใครต่อใครแถลงเนี่ยนะครับที่มันเป็นปัจจุบันเนี่ยเขาดูกันยังไง นะครับไม่ใช่ไปดูคลิปเก่าเอามาลงใหม่แล้วบอกว่ามันเป็นปัจจุบันอันนี้ก็แสดงว่าท่านก็ไม่ข่าวกรองบางท่านนี่ยังบอกว่าผมหูหนวกตาบอดอีกด้วยนะเอาก็ไม่เป็นไรครับหูหนวกตาบอดก็ ถือว่าผมได้รับพรจากท่านแล้วกัน นะครับเพราะว่าท่านให้พรผมมาผมก็จะได้หูตาสว่าง <laughs> สว่างสะดวงเอ้ยไม่ใช่สว่างไสวนะครับจะได้ฉลาดหลักแหลมเหมือนท่านที่แนะนำมานะครับอันนี้ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลข่าวสารที่ Anews Time นำมา ไม่ได้มีประเด็นดราม่าที่จะพุ่งเป้าไปโจมตีใครคนใดคนหนึ่งนะครับผมต้องการเอาข้อมูลหลักการและเหตุผล นะครับแล้วก็เอาข้อมูลจริงๆที่เป็นปัจจุบันมาคุยกันนะครับไม่ได้คุยกันด้วยอารมณ์ ไม่ว่าคนที่จะเข้ามาคอมเมนต์ จะเป็นประชาชน นะครับ จะเป็นประชาชนคนดูทั่วไปหรือเปล่าหรือจะเป็นสายเป็นพรรคพวกนะครับของช่องที่เสียผลประโยชน์หรือไม่อันนั้นผมไม่ได้ซีเรียสนะครับถ้าท่านฟังผมแล้วท่านเปิดใจนะครับไม่ได้มาพิมพ์กูกูมึงมึงไม่ได้มาใช้กิริยาต่ำตมกับผมเนี่ย ผมน้อมรับ นะครับผมน้อมรับที่จะปรับน้อมรับที่จะแก้ไขให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อความถูกต้องของท่านผู้ชม นะครับเพราะฉะนั้น ทักท้วงผมได้ในสิ่งที่ผมกระทำความผิดหรือถ้าจะคุยกันถึงเรื่องข้อมูลข่าวก็ได้โปรดนะครับแชร์ที่มา แชร์แหล่งที่มาของข่าวที่มันเป็นของภาครัฐจริงๆ เอามาให้ผมดูด้วยนะครับอันนี้ก็จะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงผมไม่ได้เก่งไปกว่าทุกคนครับอาจจะโง่กว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านด้วยซ้ำเพราะนั้นน้อมรับทุกคำติชมน้อมรับทุกคำชี้แนะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับพรุ่งนี้มีประเด็นที่เราจะต้องมาสรุปกันแน่นอนเกี่ยวกับมติคณะรัฐมนตรี สวัสดีครับ